สวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ต้น ส้มโอนะคะ แต่ กลายพันธุ์ค่ะ ออกลูกมาเป็น ถั่วฝักยาว นะคะถั่วฝักยาวสีดำ มันกลายพันธุ์นะผสมกันแล้ว ออกมาเป็นแบบนี้เลย ดู เห็นไหมคะ สวยเลย ถั่วฝักยาว <laughs> ส้มโอกลายเป็นถั่วฝักยาว ดูสิ ฝักสวยด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวย ฝักสวยงามมากค่ะ เนี่ย เอ๊ะนางไม้ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะ นางฟ้า <laughs> ดูค่ะถั่วฝักยาว โอ้โห ดูนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ โอ้ถ้าที่บ้านมีแบบนี้นะ ได้ทั้งถั่วฝักยาว ได้ทั้งส้มโอ โอเค เวลาจะเอาพันธุ์นี้ไปปลูกบ้างนะ กาญจนบุรี นี่บรรยากาศนะคะ นางฟ้าอยู่ในโน้นเถียงนาน้อย แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ